พรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด สรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก ผลบอลพรีเมียร์ลีกประจำนัดที่ สิบห้า คืนวันอาทิตย์ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หงส์แดงไก่เดือยทองทำได้แค่เจ๊าแบ่งแต้มกันไป เรามาอัปเดตผลบอลพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ประจำนัดที่ สิบห้า กันนะครับ คู่แรก เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านพบกับแมนยู เจ๊ากันไป สองสอง คู่สอง ฟูแล่มเปิดบ้านพบกับเซาท์แฮมป์ตัน เจ๊ากันไป ศูนย์ศูนย์ คู่ที่สาม แอสตันวิลล่าเปิดบ้านพบกับคริสตัลพาเลซ ชนะคริสตัลพาเลซไป สามศูนย์ คู่ที่สี่ ลอนดอนดาร์บี้ อาร์เซนอลเปิดบ้านพบกับเชลซี อาร์เซนอลชนะเชลซีไป สามหนึ่ง คู่ที่ห้า แมนซิตี้เปิดบ้านพบกับนิวคาสเซิล ชนะนิวคาสเซิลไป สองศูนย์ คู่ที่หก เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด เปิดบ้านพบกับเอเวอร์ตัน พ่ายให้กับเอเวอร์ตันไป ศูนย์หนึ่ง คู่ที่เจ็ด ลีดยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับเบิร์นลีย์ ชนะเบิร์นลีย์ไป หนึ่งศูนย์ คู่ที่แปด เวสต์แฮมเปิดบ้านพบกับไบรตัน เจ๊ากันไป สองสอง ครับ คู่ที่เก้า ลิเวอร์พูลเปิดบ้านพบกับเวสต์บรอม เจ๊ากันไป หนึ่งหนึ่ง คู่ที่สิบ วูฟแฮมป์ตันเปิดบ้านพบกับสเปอร์ เจ๊ากันไป หนึ่งหนึ่ง ครับ สรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกประจำนัดที่ สิบห้า อันดับที่หนึ่ง ลิเวอร์พูลแข่ง สิบห้า ชนะ เก้า เสมอ ห้า แพ้ หนึ่ง สามสิบสอง แต้ม อันดับสอง เอเวอร์ตัน แข่ง สิบห้า ชนะ เก้า เสมอ สอง แพ้ สี่ ยี่สิบเก้า แต้ม อันดับสาม เลสเตอร์ซิตี้ แข่ง สิบห้า ชนะ เก้า เสมอ หนึ่ง แพ้ ห้า ยี่สิบแปด แต้ม อันดับสี่ แมนยู แข่ง สิบสี่ ชนะ แปด เสมอ สาม แพ้ สาม ยี่สิบเจ็ด แต้ม อันดับห้า สเปอร์แข่ง สิบห้า ชนะ เจ็ด เสมอ ห้า แพ้ สาม ยี่สิบหก แต้ม อันดับหก แมนซิตี้ แข่ง สิบสี่ ชนะ เจ็ด เสมอ ห้า แพ้ สอง ยี่สิบหก แต้ม อันดับเจ็ด แอสตันวิลล่า แข่ง สิบสาม ชนะ แปด เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ ยี่สิบห้า แต้ม อันดับแปด เชลซี แข่ง สิบห้า ชนะ เจ็ด เสมอ สี่ แพ้ สี่ ยี่สิบห้า แต้ม อันดับเก้า เซาท์แฮมป์ตัน แข่ง สิบห้า ชนะ เจ็ด เสมอ สี่ แพ้ สี่ ยี่สิบห้า แต้ม อันดับสิบ เวสต์แฮม แข่ง สิบห้า ชนะ หก เสมอ สี่ แพ้ ห้า ยี่สิบสอง แต้ม อันดับสิบเอ็ด วูฟแฮมป์ตัน แข่ง สิบห้า ชนะ หก เสมอ สาม แพ้ หก ยี่สิบเอ็ด แต้ม อันดับสิบสอง ลีดยูไนเต็ด แข่ง สิบห้า ชนะ หก เสมอ สอง แพ้ เจ็ด ยี่สิบ แต้ม อันดับสิบสาม นิวคาสเซิล แข่ง สิบสี่ ชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ หก สิบแปด แต้ม อันดับสิบสี่ คริสตัลพาเลซ แข่ง สิบห้า ชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ เจ็ด สิบแปด แต้ม อันดับสิบห้า อาร์เซนอล แข่ง สิบห้า ชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ แปด สิบเจ็ด แต้ม อันดับสิบหก ไบรตัน แข่ง สิบห้า ชนะ สอง เสมอ เจ็ด แพ้ หก สิบสาม แต้ม อันดับสิบเจ็ด เบิร์นลีย์ แข่ง สิบสี่ ชนะ สาม เสมอ สี่ แพ้ เจ็ด สิบสาม แต้ม อันดับ สิบแปด ฟูแล่ม แข่ง สิบห้า ชนะ สอง เสมอ ห้า แพ้ แปด สิบเอ็ด แต้ม อันดับ สิบเก้า เวสต์บรอม แข่ง สิบห้า ชนะ หนึ่ง เสมอ ห้า แพ้ เก้า แปด แต้ม อันดับ ยี่สิบ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด แข่ง สิบห้า เสมอ สอง แพ้ สิบสาม สอง แต้ม